สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะ มาวันนี้อย่างที่ผมบอกไว้ตอนนั้นว่าเดี๋ยวเราจะมาสอน flash BIOS กันนะครับ วันนี้ที่ผมจะแฟกเนี่ยจะเป็นบอร์ดของทาง ASUS นะครับ เป็นบอร์ด ASUS บี หกหกศูนย์ Plus Wi-Fi ดี สี่ นะครับ วันนี้ผมจะแฟกจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ตอนที่ซื้อมาเนี่ยมันออกมาพร้อมๆกับตัว Gen สิบสอง ก็เลยเวอร์ชัน BIOS ตัวที่ใส่อยู่ในบอร์ดเนี่ยมันก็เลยเป็นเวอร์ชันเก่าหน่อย ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยอาจมีสิทธิ์ได้ไปใช้ CPU ที่มันเป็นตัว Gen สิบสาม แล้ว ผมก็เลยว่าจะมาแฟกเผื่อเอาไว้ เผื่อในอีกไม่นานผมจะได้เปลี่ยน CPU มาเป็น Gen สิบสาม ก็ไม่ต้องแฟกแล้วก็ใส่ได้เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกๆเดือนหรือช่วงทุกๆทุกๆเนี่ยทุกๆเดือนหรือช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ASUS เขาจะออก BIOS เวอร์ชันใหม่มาเรื่อยๆนะ จากที่ผมดูในที่เขาอัปเดตมาก็จะมีหลายเวอร์ชันแล้วตั้งแต่ตอนที่เจ้าตัวนี้ที่ผมซื้อมานะครับ มาวันนี้จะสาธิตเป็นตัวบอร์ด ASUS นะครับ แต่ผมจะบอกเลยว่าบอร์ดแต่ละยี่ห้อเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวก Gigabyte อ่า ASRock อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วจะแฟกคล้ายๆกันนะ แต่จะมีบางยี่ห้อที่สามารถแฟกผ่านหน้า Windows ได้เลย ก็จะมี Gigabyte ครับ ที่เราสามารถโหลดโปรแกรม AddBIOS มาได้เลย แล้วเราก็ทำการแฟกโดยใช้อินเทอร์เน็ตได้เลย เท่ากับว่าเราก็ไม่ต้องไปโหลดตัวอะไรมาเลยก็ได้ครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ทำแบบนี้ได้ที่ผมทำบ่อยๆนะจะเป็น Gigabyte เราโหลดโปรแกรม AddBIOS มาปุ๊บกดอัปเดต แล้วก็มันจะมีให้เลือกระหว่างอัปเดต to file ก็คืออัปเดตโดยใช้ไฟล์ที่เราโหลดมา หรือจะอัปเดตด้วยอินเทอร์เน็ต ถ้าสมมุติว่าเรากดไปเลือกที่อินเทอร์เน็ต มันก็จะอัปเดตอัตโนมัติให้เลย อันนั้นก็สะดวกยิ่งขึ้น แต่ทาง ASUS เนี่ย ผมได้โทรโทรถามทาง ASUS แล้วว่าการอัปเดต BIOS เนี่ยจะมีผลต่อเรื่องการรับประกันไหม ASUS ก็บอกผมว่าการอัปเดต BIOS เนี่ยไม่มีผลต่อการรับประกันครับ ยังสามารถเคลมได้อยู่ แต่ยกเว้นแต่ว่าลูกค้าจะไปไปทำมันพังเองนะ อย่างเช่นว่าโหลด BIOS เวอร์ชันอื่นมาใส่อะไรแบบนี้ มันก็อาจจะทำให้ขาดประกันได้ หรือไม่ก็ต้อง แต่ผมคิดว่าน่าจะขาดนะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มาเข้ามาเลย อ่า โปรแกรมแรกครับที่เราต้องโหลดเอาไว้ ถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าใครมีกล่อง เราก็สามารถดูรุ่นจากตรงนี้ได้เลยนะ แล้วเราก็ไปพิมพ์ search ได้เลย แต่ถ้าบางคนไม่ได้หากล่องไม่เจอแล้วก็ไม่เป็นไรครับ เราแค่โหลดโปรแกรมเดียวมาเลย เข้าไปที่ Google เลยครับ แล้วพิมพ์คำว่า ซี พี ยู แซด เลย ซี พี ยู แซด เนี่ยจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับทุกอย่างในเครื่องของเราเลย ไม่ว่าจะเป็น CPU เอย เมนบอร์ด การ์ดจอ อะไรพวกนี้มันจะบอกเกี่ยวกับพวกนี้หมดเลยนะครับ นี่เลือกดูอันแรกเลย ซี พี ยู ไอ ดี ดอท คอม เนี่ยครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็โหลดมาได้เลย นี่ครับ มันจะมีเขียนว่า Setup in English สามสิบสอง และ หกสิบสี่ บิต เราเลือกอันนี้เลยก็ได้ครับ กดไปปุ๊บ มันจะขึ้นหน้านี้มาให้ดาวน์โหลด now ถ้าสมมติมันแจ้งหน้าอะไรมาก็ปิดไป มันจะเป็นมันจะมาเป็นหน้านี้นะครับ เราก็กดดาวน์โหลด now ได้เลย แล้วเราก็เลือกเลยครับว่าจะวางไว้ที่ไหน อ่ะผมเลือกวางไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับอ่ะพอมันโหลดเสร็จมาใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวให้มันโหลดเสร็จ พอมันโหลดเสร็จมาเนี่ยเราก็เข้าไปดูได้เลย คลิกตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วเปิดแล้วก็คลิกที่ว่าแสดงในโฟลเดอร์ มันก็จะแสดงขึ้นมาเลย ถ้าโหลดเสร็จนะ แต่อันนี้ผมยังโหลดไม่เสร็จ อ่ะนี่เดี๋ยวก็เสร็จละ หรือไม่ก็กดลงตรงนี้ได้เลยครับ ถ้าใช้ถ้าใครที่ใช้ Google Chrome นะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บมันอยู่ใต้นี้กดลงไปได้เลย พอมันจะพอมันลงเสร็จปุ๊บเราก็กด yes แล้วก็ next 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 ต่อไปได้เลยนะครับ มันก็จะได้มาเป็นโปรแกรมนี้ นี่ อันนี้คือ ซี พี ยู ไอ ดี ซี พี ยู Z นะครับ เป็นโปรแกรมนี้นะ ทุกคนก็เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปได้เลย อ่ะพอทุกคนคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งเป็นหน้านี้มานะทุกคน อ่ะอันนี้มันจะบอกหมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู เอ่ย เมนบอร์ดเอ่ย แรมเอ่ย การ์ดจออะไรมันจะบอกหมดเลย เราไปเลือกที่หัวข้อเมนบอร์ดครับ แล้วเราดูนี่มันจะมีบอกว่าโมเดล โมเดลอันนี้ก็จะเป็นรุ่นของบอร์ดตัวที่เราใส่อยู่นะครับ เราก็คัดลอกตรงนี้มาเลยก็ได้ เอามันคัดลอกไม่ได้ เราก็จำเลยครับว่ามันเป็นรุ่นอะไร เราก็เอารุ่นตรงนี้ไปค้นหาใน Google ได้เลย แต่เดี๋ยวว่าอย่าพึ่งเลย ตอนนี้เราดูเลื่อนลงมาครับ มันจะมีเขียนว่า BIOS เราจำเวอร์ชันตรงนี้ไว้นะครับ นี่มันจะเขียนว่าเวอร์ชันสองสองหนึ่งสอง อันนี้ที่ผมใช้อยู่จะเป็นเวอร์ชันสองสองหนึ่งสอง นะครับ อ่า เราเปิด Google Chrome เลยครับ แล้วเราก็เอารุ่น นี่ที่ผมบอกก็คือตรงโมเดลไปค้นหาได้เลย ของผมจะเป็นรุ่น ASUS TUF Gaming เราพิมพ์ไปเลยครับ ASUS TUF TUF Gaming บี หกหกศูนย์ ก็พิมพ์ตามโมเดลได้เลยครับ หรือว่าจะพิมพ์ตามกล่องเลยก็ได้ครับ อ่า Wi-Fi ดี สี่ Enter ไปเลยครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ ซึ่งเป็นหน้า หน้าของทางเว็บผู้ผลิตนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนี่ มันจะมีบอกรุ่นบอร์ดเราอยู่ คลิกเข้าไปเลยครับ มันจะขึ้นมาเป็นรายละเอียดของเมนบอร์ดตัวที่เราใช้นะ ตัวที่เราค้นหาไปเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกับที่ผมใส่เข้าไปเลย อ่ะ สังเกตดีๆ ตรงนี้ครับ มันจะมีเขียนว่าข้อมูลเทคนิครีวิวสนับสนุนให้เราเข้าไปที่สนับสนุนครับ เราจะเข้าไปโหลดไฟล์ BIOS จากเว็บของทาง ASUS นะ อ่ะ แล้วมันก็พอเมื่อกี้เราคลิกที่สนับสนุนปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ มันจะมีบอกทุกอย่างเลย driver เอยอะไรเอยอันนี้ก็สามารถโหลด driver ของทางบอร์ดก็ได้นะ ใช่ เราก็ต้องคลิกอันนี้ครับผม driver และเครื่องมือ พอเราคลิกไปปุ๊บ มันจะมาหน้านี้ driver และเครื่องมือ และ BIOS and firmware เราคลิกที่ BIOS and firmware เลยครับ อ่ะ พอคลิกขึ้นมา มันจะมีขึ้นมา สอง อัน อันล่างเนี่ยมันจะเขียนว่า Intel Me จริงๆอ่ะ ถ้าใครใช้บอร์ด ASUS นะครับ กดโหลด Intel Me แล้วก็อัปเดตก่อนได้เลย เราอัปเดต Intel Me ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเราค่อยไปโหลดไฟล์ BIOS อ่ะ แล้วมันก็จะขึ้นมา อันนี้มันจะเขียนว่า BIOS นะครับ มันจะมีหลายเวอร์ชันมากเลย แต่เราจะอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะ แต่สำหรับใครที่ยังเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่เลยอย่างเงี้ย เราก็เลือกเป็นมาเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยก็ได้ มันจะมีบอกอยู่ มันจะมีบอกหมดเลยครับว่าเวอร์ชันนี้เพิ่มอะไรเข้ามา อะไรเข้ามา มันจะมีบอกหมดเลย อันนี้ผมก็จะ flash ให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะ จริงๆ ผมแฟกขึ้นมาแล้วล่ะ แต่ยังไม่เวอร์ชันล่าสุด เราจะแฟกเป็นเวอร์ชันล่าสุด เรากดดาวน์โหลดเลยครับ แล้วเราก็เลือกไปไว้ที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมครับ อ่า มันจะมาเป็นไฟล์ zip นะครับ เราก็คลิกแสดงในโฟลเดอร์ได้เลย เมื่อกี้ที่เราโหลดมาก็จะเป็น Intel Me กับเวอร์ชัน BIOS เนาะสองอัน อ่าเดี๋ยวผมลบอันเก่าอันนี้ทิ้งไปก่อน Intel Me เนี่ยจริงๆเราแตกไฟล์ได้เลยครับ พอเราแตกไฟล์มันจะมาเป็นไฟล์นี้ เราก็กดตัวนี้เลย มี Update Tools เนี่ยครับ กดดับเบิลคลิกขึ้นมาเลย แล้วเราก็ลงอัปเดต Intel Me ได้เลย ถ้าเป็นบอร์ด ASUS นะ มันจะเป็นของเขาเลยนะครับ กด Yes เพื่ออัปเดต Intel Me ได้เลย แล้วก็รอสักพักหนึ่งจนกว่ามันจะเสร็จนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะขอตัดไปก่อนละกัน รอให้มันเสร็จก่อนนะ ตัดครับ อ่า พอเราอัปเดต Intel Me เสร็จแล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ มี Complete อันนี้คือมันจะให้เราคลิกโอเคเพื่อที่จะทำการ reboot คอมนะครับ มันก็จะ reboot ไปรอบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะ อันนี้คือเราอัปเดต Intel Me เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปถึงการ Flash BIOS แล้ว แต่เดี๋ยวผมให้มันอัพให้มัน restart เสร็จขึ้นมาก่อน อ่า ทุกคนตอนนี้ผมรีเครื่องขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้ผมคืออัปเดต Intel Me เสร็จไปแล้ว Intel Me ของ ASUS เนี่ยอัปเดตง่ายครับ โหลดมาแล้วก็ลงได้เลย แต่ของตัวอันอื่นนี่ผมไม่มั่นใจว่าจะง่ายแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ตัวอันอื่นผมก็ไม่เคยอัปเดตเลยนะ แต่ ASUS เนี่ยมันอัปเดตง่ายผมก็เลยมาอัปเดต เพราะว่าเวลาบางทีบอร์ด ASUS เนี่ยพอเรา Flash BIOS ไปแล้วบางทีมันจะขึ้นให้เราอัปเดต Intel Me ด้วยนะครับ เราก็ต้องอัปเดต Intel Me ไปก่อนนะสำหรับบอร์ด ASUS นะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็มาถึงตัวไฟล์ BIOS ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ อ่ะ อันเนี้ยผมจะบอกเลยใครที่มี S เอ้ยใครที่มี ยู เอส บี เราก็สามารถเอาไฟล์เนี้ยแตกไฟล์และไปไว้ใน ยู เอส บี ได้ แต่ส่วนใครที่ไม่มีไฟล์ ยู เอส บี นะครับ เราก็สามารถแฟกได้เหมือนกันครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะบอก เราสร้างโฟลเดอร์หนึ่งขึ้นมาเลยครับ แล้วก็เขียนชื่อไปเลย ผมพิมพ์เป็นตัวเลขนะครับ หนึ่งห้าสี่เก้าเจ็ด หนึ่งห้าสี่เก้าเจ็ด นะ แล้วผมก็เอาสองตัวนี้ไปไว้ในนี้ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าใครที่มี ยู เอส บี ก็สามารถเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ลากไฟล์ที่เรา Copy เอาไว้เนี้ยเข้าไปใน ยู เอส บี ได้เลย แต่ถ้าใครที่ไม่มี ยู เอส บี นะครับ เราคลิกที่ Drive C เลยครับ เราเปิด Drive C ขึ้นมา เราจะเอาไปไว้ใน Drive C ก็ได้ เพราะบอร์ด ASUS สามารถทำได้นะครับ อ่ะ เราเอาโฟลเดอร์นี้ไปไว้ที่ Drive C เลยครับ อ่ะ อันนี้ผมอยู่ใน Drive C แล้วนะ โอเค เราจะ อ่ะ แล้วคราวนี้เราก็ปิดเครื่องครับ เดี๋ยวไป Flash BIOS กัน อ่ะ พอเราทำการ restart เสร็จปุ๊บนะครับ เรากด delete รัวๆรอเลยครับ เพราะว่าเราจะเข้าหน้า BIOS มัน เรากด delete รัวๆเลย รีนาน รีนาน รอให้ดับก่อนก็ได้ อ่ะพอหน้าจอดับปุ๊บพอมันกำลังจะรีเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ ให้กด delete รัวๆเลย กดไปเลยครับรัวๆไปเลย ให้มันเข้าหน้า BIOS เนาะกด delete รัวๆไปเลย แต่บอร์ดบางยี่ห้อกดค้างก็ได้นะ แต่ผมชอบกดรัวๆมากกว่า อ่ะพอเรากดรัวๆเสร็จปุ๊บมันจะเด้งเข้ามาหน้า BIOS อ่ะอันนี้จะเป็นหน้า BIOS ของทาง ASUS นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยบอร์ด อาร์ โอ จี เอยบอร์ด TUF Gaming เอยเนี่ยจะเป็นหน้าตาคล้ายๆกันหมดนะครับ หรือทางเป็นของพวก ASUS Prime ก็จะเป็นหน้าหน้าตาแบบนี้แหละคล้ายๆกันหมด มันจะแตกต่างกันที่โลโก้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ มันเหมือนกันหมดแหละของทาง ASUS นะ ถ้าเป็นยุคสมัยนี้แล้วนะครับ หน้ามันจะเหมือนกันหมด อ่ะ เรากดเข้าไปที่ Advanced Mode เลยครับ กด เอฟ เจ็ด ครับ อ่ะ พอเรามาหน้า Advanced Mode นะครับ เราสังเกตหัวข้อด้านบน เราเลื่อนลงมาเลื่อนไปเรื่อยๆเลยครับ เลื่อนไปทางขวานะครับ ไปตรงคำว่า Tools นะครับ อ่ะ พอเรามาคำว่า Tools เสร็จปุ๊บ เราจะสังเกต มันจะเขียนเลยว่า ASUS Easy Flash สาม Unity อันนี้นะครับ เรากดเข้าไปเลย อ่ะ เราเลือกที่ ASUS Easy เนี่ย ASUS Easy Flash สาม Unity กด Enter เข้าไปเลย มันจะมาหน้านี้เลย ถ้าสมมุติว่าใครที่เอาใส่แฟลชไดรฟ์เราก็ต้องเลื่อนดูตรงนี้นะครับ แฟลชไดรฟ์มันจะเด้งขึ้นมา มันจะเด้งขึ้นมาอยู่ตรงนี้ เราก็เลื่อนลงไปหาแฟลชไดรฟ์ได้เลย แล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์ที่ผมบอกว่าเป็นตัวเลข หนึ่งห้าสี่เก้าเจ็ด เมื่อกี้ แต่ของคุณผู้ชมก็อาจจะเอาเป็นเลขอื่นก็ได้ เราก็เลือกเข้าไปนั้นได้เลย แต่ของผมเอาไว้ที่ไดรฟ์ D เอ้ย เอาไว้ที่ไดรฟ์ C ไดรฟ์ C ก็จะเป็นอันนี้เลยครับ ดิสหนึ่งของผม เราก็กดเข้าไปเลยครับที่ไดรฟ์ C อ่ะ มันจะขึ้นมาหน้าไฟล์ตรงนี้ เห็นไหมครับ จะมี Program Files แปดหก Program Files เราตั้งชื่อไว้ว่า หนึ่งห้าสี่เก้าเจ็ด เราเลื่อนหาเลยครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ เรา enter เลยครับ อ่ะ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาเลย อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน BIOS ที่เราโหลดมาจากหน้าเว็บนะครับ ไม่ยากครับ ต่อไปให้กด enter ไปเลย พอมันมาหน้านี้ปุ๊บ เรากด yes ไปเลยครับ พอมันมา พอมันมาหน้านี้เสร็จปุ๊บ เราก็กด yes ไปเลย แล้วมันก็จะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับว่า อ่ะ นี่เป็นเวอร์ชันที่เรากำลังจะแฟกนะ ก็จะเป็น สองสี่ศูนย์สาม ที่เราเพิ่งโหลดมา เราก็กด yes ไปเลยครับ แล้วมันจะเด้งมาหน้านี้ พอมาถึงหน้านี้ผมบอกเลยอย่าทำอะไรมัน เราจะปล่อยให้มัน ตรงนี้มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ดาวน์โหลดครับ เราจะปล่อยให้มันโหลดจนกว่าจะเสร็จ พอมันโหลดเสร็จ เครื่องมันจะ reboot ขึ้นมา ไม่ต้องไปกดอะไรมันแล้วนะครับ ให้เครื่องมัน reboot ขึ้นมาได้เลย รอไปเรื่อยๆเลยครับ แต่ผมบอกเลยจังหวะนี้อย่าให้ไฟดับเด็ดขาด เพราะผมบอกว่าถ้าไฟดับปุ๊บมันจะแฟกผิดพลาดทันทีเลย บางทีอาจจะเปิดไม่ติดเลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่มี Duo BIOS นะ บางทีมันอาจจะเปิดไม่ติดเลยโชว์หน้าแล้วค้างไปเลยก็มี ถ้าเกิดเหตุการณ์ไฟดับหรืออะไรพวกนี้ไป เพราะฉะนั้นถ้าใครไฟไม่ค่อยดีอย่าเสี่ยงนะครับ รอไปเรื่อยๆเลยครับ รอจนกว่าตรงนี้จะโหลดเสร็จ พอโหลดปุ๊บมันจะรีขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวผมขอตัดวิดีโอก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปเจอกันอีกทีตอนที่มันใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตัดครับ อ่ะทุกคนตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอดูไปพร้อมกันเลยนะ อ่ะพอมันเต็มหน้าขึ้นมา มันก็จะขึ้น มันก็จะมีคำนี้ขึ้นมา มันจะขึ้นว่า อ่ะ เห็นไหมมันก็จะรีเซ็ตตัวเองขึ้นมาเลย แต่เมื่อกี้จริงๆอ่ะเราก็กดโอเค มันก็รีเซ็ตเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่กดมันก็รีเซ็ตเหมือนกัน อย่างที่ผมบอกตอนแรกเลยว่า มันจะทำการรีเซ็ตขึ้นมาเอง ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย อ่ะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะรีจนกว่ามันจะเสร็จ อ่ะทุกคนตอนนี้มันได้ทำการรีเสร็จแล้วนะครับ พอมันรีเสร็จรีเครื่องเสร็จปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาเลยว่า please me enter อะไรเนี่ยครับ ก็คืออันเนี้ยเรา flash เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเด้งขึ้นมาเตือนเลยว่าเรา flash เสร็จแล้ว เราก็ทำการกด เอฟ หนึ่ง เลยครับ อ่ะพอเรากด เอฟ หนึ่ง เสร็จปุ๊บ มันก็จะเข้ามาหน้า BIOS เราก็ทำการกด เอฟ แปด เลย เอฟ แปด จะเป็น boot menu นะครับ เรากด เอฟ แปด ได้เลย กด เอฟ แปด ปุ๊บ แล้วก็เลือกที่ boot อ่า Windows Boot Manager ได้เลยเพื่อเข้า Windows นะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าใครที่อัปเดตเสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งเด้งแจ้งเตือนหน้า BIOS มันจะไม่ให้เราบูตเข้านะครับ เราต้องทำการกดตัว boot เอฟ แปด เพื่อบูตเข้าไปก่อนสำหรับบอร์ด ASUS นะทุกคน อันนี้ก็เสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปรอตรวจดูกันใน ซี พี ยู Z อ่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ใน Windows แล้วนะครับผมเราก็ดับเบิลคลิกที่ ซี พี ยู Z ขึ้นมาได้เลย อ่ะเรามาดูที่ ซี พี ยู Z นะครับ เราไปดูที่ Mainboard เลย อ่ะตอนนี้เวอร์ชัน BIOS ของผมเป็นเวอร์ชันล่าสุดแบบที่เราโหลดมาเมื่อกี้นี้แล้วนะครับผม สองสี่ศูนย์สาม นะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่เราโหลดมาแล้ว แค่นี้ครับผมเสร็จแล้ว ง่ายๆเลย flash BIOS ไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่ก็ทำตามทีละขั้นตอนนะ จะได้ง่ายๆ แต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้า flash ตอนนี้เสร็จแล้ว ลูกค้าจำได้ครั้งต่อไปลูกค้าก็สามารถ flash ได้ ส่วนยี่ห้ออื่นเอ่ยไม่ว่าจะเป็น Gigabyte เอ่ยหรือยี่ห้ออื่นเอ่ยการ flash BIOS เนี่ยจะคล้ายๆกันหมดนะครับ แต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยตามเว็บของทางเว็บไซต์ผู้ผลิตเนี่ยเขาจะมีวิธีการสอนอัปเดตอยู่แล้วนะครับเขาจะมีวิธีการสอนอัปเดต BIOS กันอยู่แล้วนะ ปัจจุบันนี้เราสามารถเข้าไปดูได้เลยในหน้าเว็บไซต์ผู้ผลิตเขาจะมีสอนด้วยนะครับ แต่ถ้าทำตามผมก็ได้ครับ มันก็ง่ายๆแค่นี้เลย เราแฟกได้หมดไม่ว่าจะมี ยู เอส บี หรือไม่มีสำหรับบอร์ด ASUS นะ แต่บอร์ดยี่ห้ออื่นเนี่ยอาจจะอาจจะอาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะต้องใช้ ยู เอส บี หรืออาจจะไม่ต้องใช้ก็แล้วแต่ยี่ห้อของบอร์ดแต่ของ ASUS นี่ทำได้ครับ แฟกโดยที่เราไม่ต้องมี ยู เอส บี ก็ทำได้ โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ